สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็จะพามาดูเขาเรียกว่านกกระจาบเหลืองนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เห็นรังมาแล้วตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเช้าอากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้ลุงดำก็จะมาดูปลา ข้างๆคลองน้ำนี่ พอดีเห็นนกกระจาบเหลืองก็เลยจะมา พาเอ่อ คนติดตามลุงดำเนี่ยมาดูนกกระจาบเหลือง นกกระจาบเหลืองตอนนี้สุพรรณบุรีก็ นี่คลองชลประทานเยอะ น้ำไหลก็มีตอนนี้มาจากเขื่อน อันนี้เขาเรียกคลองน้ำทิ้งหรือน้ำดูดไปใช้ก็ได้นะครับน้ำทิ้งน้ำมาคลอง ถ้าคลองนี้แห้ง เขาก็จะใช้คลองเนี่ย วันนี้มาแอบดูนกกระจาบเหลือง นะครับเมื่อเช้านี้เขาว่ามันเยอะ แต่ตอนนี้ลุงดำก็มาประมาณห้าโมง ห้าโมงเช้าแล้วทีนี้เขาบอกว่า เขาคงจะไป ทำมาหากินนะ ถ้าเป็นคนเขาเรียกไปทำมาหากินต้นนี้ก็มีนกอะไร นกหรือหนูหรือเรียกว่ารังที่เราเห็นตรงนี้นะ ไม่รังหนูน่าจะเป็นรังเขาเรียกว่ากระรอกกระแตนะ นี่ นี่รังตรงนี้ เรามาดูรังนกกระจาบ นกกระจาบสีเหลืองนะครับนี่ก็คลองน้ำอากาศเย็นมากปลาผุด อยู่สุพรรณก็ดีนะครับนี่ แหมาผืนเดียวรวยแล้ว ตอนนี้นกกระจาบมันก็อยู่ นี่ลุงดำก็นั่งไม่กล้าเข้าไปใกล้รังนกกระจาบโอ้โหบินไปบินนู่นนกกระจาบเหลืองนี่ เขาจะมีตัวของเขาก็อยู่ นี่เขาจะสร้าง นี่นกกระจาบมันอยู่ตรงนี้ นี่เขาสร้างรังอยู่ต้นต้นนี้พุ่มไม้นี่ บินเข้าบินออกตัวมันจะสีเหลืองๆนะครับ ก็เหมือนนกกระจาบทั่วไปอะนะครับนี่ นี่ ต้นมะขามเทศหิน มะขามเทศไหมนี่สุกแล้ว นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดูนี่ นกกระจาบสีเหลือง แต่ชื่อจริงเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่านกกระจาบเหลือง สีมันจะเป็นเหลืองๆนะครับตอนนี้ลุงดำก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่ นี่ เห็นไหมครับตัวมัน ตัวมันจะสีเหลืองๆนี่ลุงดำขยายแล้ว นี่ตัวเหลืองๆรังก็อยู่นี่ นี่ นี่รัง ต้นนี้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่ารังได้ครับนี่ นะบางรังก็สร้างใหม่ สร้างคล้ายๆรังแบบว่ารัง สร้างคล้ายๆรังรังนกกระจาบ นกกระจาบที่ตัวยาวๆนะนกกระจาบที่เป็นรัง ตัวผู้ตัวเมียนะ แต่นางรังนกกระจาบเหลืองเขาจะสร้างจ้าง สร้างแล้วสั้นๆอ้วนๆป้อมๆนะครับ ถ้าอีนกกระจาบที่ธรรมดานะจางเออสีธรรมดาเนี่ย เขาจะสร้างเป็นปล่องยาวตัวผู้ตัวเมียจะมีเอกลักษณ์มีคอนมีอะไร ไว้สำหรับนอนตัวผู้จะสร้างสั้น ตัวเมียจะสร้างยาวนี่เอกลักษณ์ ตัวตัวนี้ นะครับตอนนี้ ตอนนี้ลุงดำจะไปไกลๆหน่อยเพราะเห็นตัวไม่ชัด แล้วก็เห็นที่เขา นี่กำลังสร้างนี่ กำลังสร้างจะมีเขาเรียกกำลังสร้างก็มีหญ้าเขียวๆอยู่นะกำลังสร้างใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นโรงงัวของเขา นะของคนที่นี่โรงงัว มันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครกวนนะครับ แต่บางคนก็เอาตะข่ายมาขึงดักมันแต่เนี่ยตรงนี้ก็ เจ้าของงัวคงไม่ให้ใครมาเข้าใกล้มันก็เลยสร้างรังเยอะ นะครับตอนนี้รังนกกระจาบ จาบสีเหลืองนะครับจาบเขาว่าแถวนี้เขาเรียกว่าจาบเหลือง แต่ชื่อจริงตามหลัก วิชาการอะไรลุงดำก็ไม่รู้นะลุงดำเขาเรียกตามชาวบ้านเนี่ย นะครับนี่ นี่ต้นมันโอ้โหสามสิบกว่าลัง สามสิบกว่าลังที่เห็น ดูไปดูมาจะกลายเป็นห้าสิบลัง ตอนนี้ลุงดำ จะเข้าไปใกล้ๆมันจะตื่นมาไม่รู้ นี่นะครับนี่รังนกกระจาบเหลือง มันสร้างก็จะถ้ารังนกกระจาบทั่วๆไปที่รังว่านกกระจาบนั่น เขาจะมี มียาวๆนะที่ลุงดำเคยถ่ายทำไปแล้ว แต่นกกระจาบเหลืองเขาจะเป็นอย่างนี้ หน้าถ้าอย่างนี้นี่ ถ้ารังอย่างนี้นะ ถ้ารังอย่างนี้นี่เพิ่งสร้างใหม่ นี่จะมีหญ้าสีเขียวๆนี่เพิ่งสร้างใหม่ แต่สร้างนี่สร้างนานแล้ว จะเอาหญ้ามาทำแล้วก็สอดในวิธีการของเขาแหละ นะครับเขาเรียกว่ามันเป็นโดยธรรมชาตินี่ก็สร้างใหม่ หลังนี้สีเขียวๆนี่นะครับ วันนี้ลุงดำจะแอบดูว่า นกกระจาบเหลืองมันอยู่ไหน นะครับตอนนี้ก็แอบอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือต้นพุทรานะ แอบอยู่ข้างล่างต้นพุทราแอบดูว่าจะถ่าย นกกระจาบเหลืองยังไงนะครับ นกกระจาบเหลืองถ่ายยังไงตอนนี้แอบดู ใต้ต้นแล้ว อันนี้น้ำอะไร น้ำบ่อปลาอะไร นะน้ำทุ่งนาอะไร นะครับที่เราก็มาอยู่ใต้ต้นแล้ว โอ้โห อ่าอันนี้นกกระจาบธรรมดาเข้ามาครับนี่ นี่นกกระจาบธรรมดาลุงดำจะให้ดูนี่นกกระจาบธรรมดาลุงดำเป็นรังแล้ว พอมันยืนใต้ต้นนี่รังตัวผู้ของนกกระจาบธรรมดา นี่ นี่ไม่ใช่รังนกกระจาบเหลืองเขาเรียกว่านกกระจาบธรรมดา นี่รังหนึ่ง นี่รังนี้น่าจะเป็นรังตัวเมียตรงนี้ นะ รังตัวเมียนะครับตรงนี้ นกกระจาบธรรมดาแต่รังนกกระจาบตัวผู้มันจะมีคอนตรงกลาง เห็นไหมคอนตรงกลางนั่นเรียกว่านกกระจาบตัวผู้นะครับ นะแต่ไม่ใช่รังนกกระจาบธรรมดาก็คือ สีเขาจะเหมือน สีเหมือนใบไม้อะนะครับ เรามาดูรังนกกระจาบเนี่ย นี่ตัวเขาอยู่นี่ เห็นไหมเขาไส้ขนอยู่นั่นนะครับเหลืองๆนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ลุงดำก็นึกว่าลุงดำคนเลี้ยงงัว ก็ไม่ค่อยตกใจ นะครับพอเราอยู่ที่คอกงัวเนี่ย นี่คอกงัวทำมันกันไว้ เขานึกว่ามันคุ้นเคยแล้วเจ้าของงัวมั้ง นี่ตัวหนึ่งก็นั่งอยู่นี่ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม นี่ตัวหนึ่ง นั่งอยู่ นะครับ ตัวหนึ่ง ก็อยากจะให้ใกล้ๆมันจะ รอเอ้า ไปมา ตัวนี้ก็มีรังแตนเลยนะ เห็นรังแตนไหมครับ นี่รังแตนเห็นไหม นั่นรังแตนเห็นไหม นี่รังแตน นี่รังแตนอยู่ตรงนี้นี่รังแตน แตนรู้สึกจะเป็นแตนเชือกนะ มันจะยาวๆ ถ้าแตนธรรมดามันจะเป็นลักษณะว่า เป็นแตนเชือกมันจะลังเจ้าเฟ้ยเลยนะนะครับ ที่ทางโค้งๆไม้โค้งๆนะครับโค้งๆลงอ่ะนะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับปลายมือรุดำชี้ นะครับเนี่ยแตนเชือก มันจะยาวๆตามต้นไม้ แต่ลุงดำจะให้ดู จะแอบดู นกเอ่อกระจาบเหลือง เขาก็ยังไม่มาใกล้ๆเลย นะครับนี่ตัวนี้ก็นะครับนี่สองสามตัวบินมา นี่ครับขยายเต็มที่ได้แค่นี้นะครับ นี่แค่นี้นะครับไปแล้ว นะครับ อืม เขาเรียกว่า ในเอ่อทำคลิปทุนน้อยโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ภาพไม่ชัดหรือไม่สวยก็ขอโทษทีนะครับ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งบินมาจากที่แวบๆนะตัวนี้ นี่ตัวนี้ มาแล้วขยายเต็มที่แล้วครับ ขยายเต็มที่ โน่นนกกระจาบมันสีมีสีสีธรรมดาอยู่ด้านหลังนะครับนี่ นี่ นะครับนี่ นู่นหลังแท้ๆสวยๆอยู่ข้างบนนู่น สวยอยู่ฝั่ง เราก็มาดูฝั่ง น้ำอากาศตอนนี้เย็นมากๆเลยนกกระจาบสองสายพันธุ์ นู่นนู่นนู่นอีกอีกนู่นก็เห็นครับต้นนู้นก็สร้าง ต้นข้างๆกันสร้างสิบกว่าหลังแล้วฝั่งนู้นนะ เออแปลกดี นะครับนี่เดี๋ยวลุงดำจะไปถ่ายทำฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน มันเข้าทาง โอ้โหเข้ายากจริงๆครับตอนนี้ หาทางเข้ายากเลย โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้ ลุงดำจะไปเข้าทางที่นั่น เออรังนี้ก็สวยสามสี่หลัง รังที่หญ้าเขียวๆนั่นเขาเรียกว่ารังที่เออ ที่กำลังจะสั่ง นะครับนี่ ตอนนี้ลุงดำเขาเปิดประตูไว้เขาเอางัวออกไปแล้ว นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะเดินไป หาดูรังนกกระจาบที่อยู่อีกต้น นะครับนะ อยู่อีกต้น นี่ ต้นนี้ก็ยังไม่สร้างสร้างอีกต้นหนึ่งโอ้โห นี่ขี้งัวนะครับนี่ ดูอีกต้น นี่ เรามาดูต้นที่อยู่ข้างๆกันต้นฝั่งนี้ที่ลุงดำถ่ายไง มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ลุงดำเห็นรังนกกระจาบ นกกระจาบที่เขาเรียกนกกระจาบ นกกระจาบที่เราเข้าใจ โอ้มาดูต้นนี้ครับ เดี๋ยวจะด่วนไปดูรังนกกระจาบที่ลุงดำว่าแตนเชือก นี่เขาเรียกแตนเชือกแม่ยังอยู่ นี่เขาเรียกแตนแตนเชือก นี่แตนเชือกนะครับนี่ รังจะยาวเฟ้ยอย่าไปเข้าใกล้อ่ะมันต่อยถ้าคนไหนแพ้ก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับนี่ หัวใจเต้นเร็วนะครับนี่ อันนี้ก็มีใช่นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้รังใหญ่มาก เราเลยเห็นรังใหญ่ ให้ดูตรงนี้นี่ นี่รังใหญ่มากนะครับนี่ แตนแตนเชือกนะครับ คนไหนไม่เชี่ยวชาญหรือสันทัดก็หนีไกลๆนะครับ ลุงดำก็จะมาให้ดูนี่ ให้ดูที่อะไรนะ ที่รังนกกระจาบอีกอีกตรงนี้ นะครับ รังนกกระจาบอยู่ตรงนี้โอ้นี่รังนกกระจาบธรรมดา เอารังนกกระจาบสีเหลืองนี่ อยู่ด้วยกันนี่ เดี๋ยวเราไปดูเขากำลังสร้างรังนกกระจาบ นะ ตอนนี้ ดูเขากำลังสร้างเดินมาที่ต้น ดูแม่น้ำก็เย็นนะครับช่วงนี้ พออะไรอยู่ใกล้ๆน้ำเย็นเฉียบเลย นะครับนี่ เย็นเฉียบ นะครับนี่ อยู่ใกล้แม่น้ำนี่เย็นอะไรก็เย็นนะครับนี่ ยาวไปนู่น ได้ตะข่ายพื้นหนึ่งแหพื้นหนึ่งก็ได้ปลากินแล้ว ปลาที่นี่ เขาเรียกว่าแถวอีสานเรียกว่าชุ่มมากนะครับ แต่ ชุ่มมากๆเลยนี่ ลุงดำก็ให้ดูแตนเชือกอีก นี่แตนเชือกต้นนี้ก็มีครับนี่ นี่ เห็นไหมครับตรงนี้บังอยู่นี่ หรือสะท้อนแสงก็ไม่รู้ นี่รังนกกระจาบนี่ รังนกกระจาบตัวนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่ สีเขียวนี่ นะครับนี่สีเขียวสร้างใหม่ นู่นนู่นมีสี่ห้ารัง รังตัวผู้มันจะมีเขาเรียกว่ามีขั้นตรงกลาง นะครับตัวผู้มีขั้นตรงกลาง ตัวเมียมันจะมีกระบอกยาวๆนะครับ ยาวๆตัวเมียนี่ตัวผู้ตัวนี้ นะครับตัวเมียอยู่ แล้วลุงดำก็จะให้ดูแตนเชือก นี่กาเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่าแตนเชือก อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม มันยาวๆแตนเชือกใครไม่เคยเห็นแตนเชือกนะ แตนเชือกนี่เห็นไหม มาลาถ่ายรังนกกระจาบ เจอแตนเชือกยาวเฟ้ยเลย นั่นแหละเขาจะต่อต่อกันไปนี่อยู่กันเป็นครอบครัว ตรงนี้ก็มีครับนี่ ล้างตรงนี้ เห็นไหม นี่ แต่บางคนแต่คนอื่นเขาจะเรียกยังไงไม่รู้ ไม่เห็นนกกระจาบเหลืองเลยเด้อเห็นเว็บกินนี่ นี่ตัวเหลืองอยู่ไหนเนาะนี่ตัวเหลืองนี่ นกกระจาบเหลืองอยู่ตัวนี้ตัวนึงนะครับแอบอยู่ นะครับแต่เชือกที่ต้นนี้เยอะนะลุงดำไม่กล้าเข้าไปห่างหน่อย เดี๋ยวถ้าเขาต่อยแล้วเขาจะมาเป็นฝูงเลยนะครับ รังนกกระจาบตัวผู้มันจะเป็นสีเขียวๆเนี่ยมีคานตรงกลางถ้าเรามามองอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวผู้ของเขาเนี่ยมันจะนี่ นกกระจาบเหลืองจะเป็นสไตล์นี้ข้างล่างเนี่ย นี่นกกระจาบเหลืองรังจะเป็นอย่างนี้ นกจาบธรรมดารังจะเป็นอย่างนี้ตัวผู้นกจาบธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ตัวผู้นะ มันสีเขียวเพิ่งสร้างใหม่ แต่รังนกกระจาบยาวนู่นนั่นตัวเมีย ตัวเมียที่ท่อยาวๆหน่อยนะตัวเมียนะ นะ ตัวเมียมีท่อยาวๆแต่บางตัวตัวเมียตัวผู้สร้างรังด้วยกันก็มี นะครับนี่ ลองมาดู ใครไม่รู้จักนี่นกกระจาบเหลืองสร้างรังนี่ นะครับลักษณะการสร้างบ้านของเขาเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ที่เรามองดูรู้ว่า อันนี้นกกระจาบเหลืองนี่นกกระจาบธรรมดา นะครับ แต่ผมก็เรียกตามชาวบ้านเขาบอกว่านกกระจาบเหลืองเป็นไง คนเคยชินหรืออะไรนะดูอยู่ฝั่งนะนะ บินไปแล้ว นะกำลังสร้าง ลุงดำมานี่โอ้โหแม่น้ำเย็นนะครับใครมาเที่ยวหาลุงดำที เดี๋ยวลุงดำก็จะพามาหาปลา มาตกปลาเนี่ยวางเบ็ดตรงนี้นะ วางเบ็ดตามชายคลองนี่นะ ปักเหยื่อนะ เหยื่อนี้ก็ท่านั้นก็เอาเครื่องในไก่ นะครับหรือไม่นั่นก็เอาพวก เขาเรียกอะไรอะไรนะแมงกะชอนเหรอ มาปักกิน ครับนี่ อากาศเย็นดีครับดูนกดูท่าดูน้ำดูท่าเย็นมากๆเลยครับ ดูแล้วก็เพลินตานะครับใครเครียดจากการงานการอะไรก็รีแลกซ์ตัวเองมาดูนี่ นะครับ รีแลกซ์ตัวเองมาดูนี่ วันนี้ลุงดำก็พามาดูนกกระจาบเหลืองและกระจาบธรรมดานะครับเนี่ย แตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ